พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go
Go banana go go banana go go banana shake
Shake banana shake shake banana shake shake banana พิว พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go
พิว banana พิวพิว banana พิวพิว banana go เฮ้ยเจ้าจ๋าร้องเพลงจนคอแห้งหมดแล้วดูเจ้าจ๋าขอกินน้ำด่วน
เฮ้ย กินดีๆ จะกล้ากินต่อ
อย่ามาทำเป็นรังเกียจกันหน่อยเลยนี่ลูกแกนะ
กินในกระบอกนี้ดีกว่า
ฮะ
ก็ตอนนี้มิวเล่เขากำลังมีโปรโมชั่น
มิวเล่เอ็กหมาจ๋า
รับฟรีทันทีกระบอกน้ำสำหรับสัตว์เลี้ยง
ลิขสิทธิ์แท้หมาจ๋า
กับลายเส้นน่ารักน่ารักที่โดนใจชาวทาสหมาทาสแมวอย่างพวกเรา
ใจ จำนวนหนึ่งใบ
มูลค่า สามร้อยเก้าสิบ บาท
แล้วทำไงเจ้าจ๋าถึงจะได้แล้ว
นี่เลยแค่ซื้อน้ำดื่มสำหรับสัตว์เลี้ยง
มิวเล่
ขนาดใดก็ได้จำนวนสองกล่องเท่านั้นมากถึงสี่แบบสีลายให้เลือกสะสมกันเลย
มี สามารถซื้อตั้งแต่วันนี้ถึง
นี่
สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ดหรือจนกว่าสินค้าจะหมดน่ะ
หมาจ๋า
จ๋า
รักพ่อไหมจ๋า
อุ้ยคำถามเลยอายคนมากเจ้าเจ๋อเจอแล้ว
ยาย